คุณครูครับทำไมไม่มีเพื่อนๆมานั่งเรียนข้างผมบ้างเลยล่ะครับ อืมก็นั่นสินะทำไมไม่มีเพื่อนๆมานั่งข้างๆเธอเดี๋ยวยังไงเนี่ยคุณครูจะถามให้นะ นี่เด็กชายถึกทำไมเธอถึงไม่มานั่งโต๊ะเดียวกันกับเด็กชายโอมนี่ล่ะ พ่อกับแม่ของพวกผมอะสั่งเอาไว้ครับ พ่อกับแม่ของพวกเธอสั่งไว้ว่ายังไงเหรอเด็กชายถึก สั่งเอาไว้ว่าให้อยู่ห่างๆเด็กชายโอมเอาไว้อะครับคุณครู แล้วทำไมต้องอยู่ห่างๆด้วยล่ะเด็กชายถึกพ่อแม่เธอได้บอกไว้ไหม พ่อแม่ผมบอกไว้ว่าครอบครัวของเด็กชายโอมเป็นพวกแก๊งสิบแปดมงกุฎชอบหลอกลวงต้มตุ๋นชาวบ้านครับคุณครู ก็เลยสั่งเอาไว้ว่าห้ามอยู่ใกล้ๆหรือว่าเล่นกับเด็กชายโอมล่ะครับ ทำไมพวกเธอถึงคิดกันแบบนั้นฮะ ถึงแม้พ่อแม่เขาว่าจะเป็นพวกสิบแปดมงกุฎนะมันก็ไม่เกี่ยวกับเด็กชายโอมเขานะ ทำไมไม่เกี่ยวล่ะครับคุณครูก็เขาเป็นพ่อแม่ลูกกันนะครับ ไม่เอานะเด็กชายถึกเด็กชายถึกนะต้องไม่มูลลี่เพื่อนแบบนี้นะ เดี๋ยวมันจะทำให้เพื่อนเนี่ยกลายเป็นเด็กมีปัญหานะเด็กชายถึก ยังไงผมก็ไม่ขอนั่งร่วมโต๊ะกับเด็กชายโอมหรอกครับคุณครู อ่ะแล้วแต่แล้วแต่เธอกลับไปนั่งที่แปลเด็กชายถึก คุณครูครับผมขอกลับบ้านได้ไหมครับ ยังไม่เลิกเรียนเลยจะกลับได้ยังไงล่ะเด็กชายโอม ผมอยากกลับไปหาแม่ผมไม่อยากเรียนแล้วครับ ถ้าอย่างนั้นคุณครูจะอนุญาตให้เด็กชายโอมกลับบ้านเร็วได้หนึ่งวันนะ ขอบคุณมากครับคุณครู แม่ครับแม่ครับ มีอะไรเหรอลูกทำไมกลับบ้านเร็วจังล่ะวันนี้ หนูไม่อยากไปเรียนแล้วครับแม่ มันเป็นยังไงเหรอลูกไหนมาเล่าให้แม่ฟังหน่อยสิ ใครมันทำอะไรหนูไหนลองเล่าให้แม่ฟังสิ เพื่อนๆที่โรงเรียนน่ะไม่มีใครอยากอยู่ใกล้หนูเลย ทำไมล่ะเพื่อนๆถึงไม่อยากจะอยู่ใกล้น้องโอมอ่ะ มันก็ต้องมีสาเหตุสิที่ทำให้เพื่อนน่ะไม่อยากจะอยู่ใกล้อ่ะ เพื่อนๆที่โรงเรียนน่ะเขาบอกว่าพ่อกับแม่เป็นพวกสิบแปดมงกุฎจริงหรือเปล่าครับ พวกเพื่อนๆน่ะเขาบอกว่าพ่อกับแม่เป็นสิบแปดมงกุฎเหรอลูก ไม่เอานะลูก ลูกอย่าไปเชื่อเขานะ แม่ไม่ใช่พวกสิบแปดมงกุฎแต่แม่เป็นพวกร้อยแปดมงกุฎ แค่สิบแปดมงกุฎนะมันยังน้อยไปนะลูก สรุปแล้วนี่มันเรื่องจริงใช่ไหมครับ แม่เลิกหลอกลวงชาวบ้านได้ไหมครับ หนูอายเพื่อนๆนะ มันเลิกไม่ได้นะลูก ที่เรามีอยู่มีกินทุกวันนี้ได้เนี่ย ก็เพราะว่าพ่อกับแม่ต้องขอทานออนไลน์ ต้องหลอกลวงชาวบ้านน่ะเขาอยู่ทุกวัน ถ้าอย่างนั้นหนูขอไม่ไปเรียนได้ไหมครับ ถ้าหนูไม่เรียนนะแล้วหนูจะทำอะไรล่ะ ก็ออกมาช่วยพ่อแม่ขอทานออนไลน์ไงครับ อืม ความคิดดีนี่ลูก เดี๋ยวแม่จะลองปรึกษาพ่ออีกทีนะ คุยอะไรกันอยู่เหรอแม่ลูกคู่นี้ อ๋อ ลูกของเราอ่ะบอกว่าไม่อยากจะเรียนแล้ว อยากจะออกมาช่วยเราอ่ะขอทานออนไลน์อ่ะพวยศักดิ์ ใจเย็นๆนะลูก เดี๋ยวรอให้พ่อกับแม่เนี่ยไปทัวร์ฮ่องกงก่อน แล้วลูกน่ะค่อยมาสานต่อกิจการขอทานออนไลน์นะลูก ให้ผมสานกิจการขอทานออนไลน์ต่อนะครับพ่อ ผมอยากทำมากๆเลยครับ ได้สิลูก เพราะครอบครัวเราอะทำกิจการขอทานออนไลน์เป็นอาชีพอยู่แล้ว เย่เย่ผมจะได้เป็นขอทานออนไลน์เหมือนกับพ่อกับแม่แล้ว ดีใจจังครับ
เจริญละครอบครัวนี้ จะขอทานออนไลน์กันทั้งตระกูลเลยว่างั้น ก็เอาที่สบายใจแล้วกันเนาะ ก็คลิปนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงสนุกสนานเท่านั้นนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องธานินแอทโฮมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ